โอ้ย เฮ็ดตั้งโดนบ่ได้กดถ่าย จนสิได้กิน
เว้าบ่มีอารมณ์เลย
จนสิได้กิน ลืมกดถ่าย
มาเด้อพี่น้อง แกงบักพริกใส่เห็ด เคยกินบ่ แกงพริกใส่เห็ด เอิ้นซื่อๆ เด้อ บ่ต้องมา มันสิเบิด
คันว่าตำ มันเปลือง คันว่าตำบักหุ่งเพิ่นเผ็ด เผ็ดเด้ แฮ่งเผ็ดแฮ่งกิน
เอิ้นซื่อเด้อ บ่บอกพิกัด เอิ้น คนสิฮู้
แฮ่งเอิ้นแฮ่งเผ็ดแฮ่งกิน
บ่เห็นติย่าที่มื้อนั้นได้ตำให้กินเด้ บ่ได้เผ็ดแท้ติ กินกับผู้ใดกินกับน้าอังเนี่ยเนาะ เอาไปเอามาแซ่บหลายบัดนี้ติ เผ็ดก็แซ่บว่าติ เอาผู้ใดขายของอยู่สหการณ์ อยู่หม่องย่าสวยขาย
บ่ดูแล้ว บ่ดู บ่ได้เหลียวเบิ่งผู้ใดเด้ ไปมันเขาเจ้ายังจำบ่ได้อยู่ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ มาได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ปลาเผา โอ้ ลมหนาวครับ ลมแรง แซ่บๆ ยั่วๆ กินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้ โอ้ย ส้มตำครับ ส้มตำแซ่บๆ ส้มตำแซ่บๆ น้องกินแกงหน่อไม้เด้อ
ปลาเผา